อัปเดตสถานการณ์หลังแผ่นดินไหวเกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายโมง 20 นาทีนะครับณขณะนี้น่าจะเกือบ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ หลายคนที่เดินทางนะครับกำลังสัญจรนะครับในช่วงเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ และก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ประสบภัยนะครับ ติดอยู่ในบางอาคาร และตอนนี้กำลังทยอยออกมา จริงๆ ทยอยออกมาตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสามกว่าๆนะครับ ก็บอกว่าตอนนี้ติดอยู่บนท้องถนนนะครับ จอดนิ่งๆเนี่ยประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ แน่นอนครับปัญหามันตามมาเยอะแยะมากมายนะครับ BTS เนี่ยนะครับปิดการจราจรทั้งทุกเส้นทางนะครับ เพราะเขาจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่ารางBTS เนี่ยมันงอหรือเปล่านะครับเหล็กงอเหล็กอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับ หลายคนนะครับจะออกไป hang out เพราะว่าเป็นวันศุกร์ออกไป hang out กับเพื่อนขับรถมานะฮะแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นมาหลายชั่วโมงแล้วไปชิลหน่อยดีกว่า ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เช็ค Google Map ก่อนนะครับ อย่าใช้ความเคยชินนะครับว่าโอเค มันอยู่แค่นี้เองเดี๋ยวฉันออกไปหน่อยดีกว่า แต่ว่าให้ไปดูก่อนนะครับใน Google Map นะครับว่าการจราจรตอนนี้เป็นอัมพาตและติดสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าสะดวกนะครับในการโหลดแอปพลิเคชันนะครับในการหาของกินเนี่ยนะครับโหลดแล้วก็สั่งผ่านแอปพลิเคชันจะดีกว่านะครับ